สวัสดีครับ วันนี้ครับรายการรูแปงพาทัวร์ เป็นไงน้องหญิงหลังจากที่ห่างหายไปนาน
ก็ห่างหายคิดถึง
โควิดแล้วก็คดีบังเอิญแบบแหม
รายการ
คู่เนี่ยต้องใช้คำว่าคู่ดีกว่าคนถามกันมานานแล้วคู่หูคู่เนี่ยทีมหน่องเนี่ยเป็นไงวันนี้เลยมีโอกาสพาทั้งคู่มาทัวร์ในรายการซะหน่อยว่าที่มาที่ไปแบบไหนยังไงนี่ครับหน่อง39รุ่น
11
11
11ทีม39ในยุคหนึ่งต้องบอกว่าเป็นคู่หูอันตรายก็ว่าได้แต่วันนี้เผอิญทั้งสองว่างพอดีก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดในมุมของตัวเองในครั้งหนึ่งในรั้วอินทระเดี๋ยวเอาเลยละกันก่อนที่จะเข้าอินนะเรียนที่ไหนกันมาก่อนเอาน้องก่อน
เรียนจากไทยะไทยะบางเขน
ยะเขนตรงกับรุ่นเท่าไหร่นะ
25
เป็นไงบ้างบรรยากาศไทยะขอฟังหน่อย
ก็ตอนนั้นก็ไทยะก็จบม.3ใหม่ๆแล้วก็มาต่อไทยะเนาะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรก็ มาเข้าเรียนปีหนึ่งแล้วก็โดน retire ออก
จากไทยะ
จากไทยะแล้วก็
ตอนนั้นไทยะเรียนแผนกอะไร
ช่างยนต์
ช่างยนต์มันมีกี่แผนกกันไทยะ
มีไฟฟ้ามีเล็กก่อสร้างโรงงานช่างยนต์
เรียนถึงปี
เรียนปีหนึ่งแล้วก็ออกแล้วก็กลับมาเรียนปีหนึ่งใหม่
ฮะ
ตกมารุ่น26 แล้วก็มาเจอทีม
ซึ่ง 26ก็คือรุ่นทีม
ใช่
ทีมอยู่ช่างอะไร
ช่างยนต์ครับ
ก็คือพอน้องตกรุ่นมาเจอกับทีม
ใช่
เป็นไงตอนนั้นคือตอนในบรรยากาศไทยะทางความรู้สึกทีมบ้างเป็นไง
ก็ดีไอ้นี่รู้สึกว่ามันอิสระเหมือนกัน
ฮะ
ก็โอเคเรียนสนุกสนุก
ของทีมนี่ จบม.3 มาก็ไทยะเลยเหมือนกัน
ไม่ใช่ผมจะไปต่อพาณิชย์สันติราษฎร์ก่อน
มา
อ๋ออยู่ฮันนี่มาก่อน
ใช่
แล้วโยกมาไทยะ
ใช่
เฮ้ยมัน
ตอนแรกจะไอ้นี่ วันที่จะไปสมัครเนี่ย จบม.3แล้วเนี่ยจะไปสมัครที่ไทยสุริยะแล้วแม่เขากล่อมบอกให้เรียนพาณิชย์ดีกว่า
อ่า อ่า อ๋
เปลี่ยนสายเลยอ่ะ
เออ
อกลัวเกเร
ผมก็ไปเรียนไปเป็นตุ๊ดอยู่ปีหนึ่ง
เฮ้ยเป็นไงอันนี้สมราชสวยนะ
ก็
ก็ดี
เยอะ <laughs> แต่เยอะ
โอ้โหดีจับเลยนะสุดยอดเลยนะ
เออ
เรียนได้ปีหนึ่งมั้งอันนี้สมราช
ไม่ถึงปีก็ออก แล้วก็พอ มาต่อไทยสุริยะ ก็บอกแม่เลยว่าเออไทยสุริยะตอนแรกจะเรียนช่างก่อแต่แบบว่าแม่บอกว่าเรียนช่างยนต์ดีกว่า
อืม อ่าฮะ
ก็เรียนช่างยนต์
ครับ
ก็เรียนได้ปีหนึ่ง แล้วพอรุ่น26เขาจะ
ย้ายไปมิ
ยุบไปที่มีนบุรี
น
อ๋อ26นี่คือรุ่นท้ายที่ยุค
สุดท้ายของบางเขน
ใช่
อ๋อ
ไปที่มี
เล่างี้ก่อน
อืม
พี่ชายทีมเรียนก่อสร้างที่ไทยะ
อ๋อพี่ชายเรียนไทยะก่อนด้วย
24
โทนเรียน24
อ่า
แล้วก็โทนเนี่ยรู้จักผมอยู่แล้วเป็นงานส่วนตัว
อ่า
ทีมเข้ามาอยู่ทยะ26ผมลงมาอยู่ทยะ26เหมือนกัน โทนก็เลยบอกว่าฝากน้องด้วยก็เลยรู้จักกันมาจากทยะแล้วก็มาเรียนทยะห้องเดียวกันเลย
อ่า ตอนเดี๋ยวนะผมถามอีกนิดนึงตอนที่อยู่ไทยะเนี่ยพอหน่องจาก25มา26ตอนนั้นเป็นคู่ซีกันยัง
ก็อยู่ด้วยกัน
ก็ตีคู่กันอยู่เออ
ซีกันแล้ว มีวีรกรรมวีรเวรอะไรกันไหมนะตอนนั้นตอนไทยะ
ก็มีนิดนิดหน่อยหน่อย
นิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรมากตอนทยะ
อ่า
แต่ตอนเรียนทยะจะโดนผมจะโดน ประชาชื่นขาสั้นไล่
อ๋อเออคือว่าขาสั้นเขาแหมแน่นอนอยู่แล้วเขาเล่นขายาวนี่อ่า
เออ ไม่ใช่ตอนนั้นออกมาก่อน
อ่าอ่าอ่า
แล้วเจอเขา1075
อ่า
ก็ไปแหย่เขาเอาไม้กวาดที่เขากวาดถนนน่ะไปแหย่ตรงหน้าต่างเขาเขาบอกไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกัน
อ่า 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 อ่า
พอนั่งรถไปเจอตรงอูบางเขนเขาดักรอ
อ่า อ่า
เอ๊ะข้างหน้ามันวิ่งอะไรจะลงมันพุดพดพัดพัด พดพลาดวะ นี่โผล่หน้าไปเอ้าเหี้ยชื่อสั้นนี่หว่า
อ่า
วิ่งเข้ากรมทหารราบ11
อ๋อนั่นคือจุดเริ่มที่ได้เริ่มแบบเข้าสู่ยุทธจักรบูแล้วนะตอนนั้นนะอ่า
ใช่ ก็นิดๆหน่อยๆก็ปะปายก็มี ไม่มี
เห็นหลายคนในไทยะเนี่ยออกมาเนี่ยส่วนมากไปเข้าพวกโรงเรียน แนวแนวแบบบูทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่ไปเรียนอินนะเยอะครึ่งโรงเรียนได้ชุดทยะใช่
ไทยะเนี่ยนะ อ๋อ
ชื่อก็เยอะแต่ทยะไปเรียนอินน่าจะเยอะกว่านะเพราะว่าอินดูแล้วดูน่าเยอะมาก
อ่า
บูบูก็เยอะ
ใช่เพราะว่ามี
บูส่วนใหญ่จะมีช่างยนต์ไป
ช่างยนต์ ก็คือเป็นจุดกำเนิดเลยนะไทยะนี่บอกว่าไทยะนี่เป็นหนึ่งในจุดกำเนิดของพวกยุคสี่คิงหรือใครก็แล้วแต่โรงเรียนในยุคนั้นที่แรงๆคราวนี้ถามก่อนว่าใครออกก่อนจากไทยะ
เอาพร้อมกัน
พร้อมกัน
คือคุยกันเลย
โดนชุดประท้วงที่โรงเรียนตอนนั้นชุดประท้ว
อ่ะไหนยังไงขอฟังหน่อย
งเป็นกางเกงยีนเนาะสุดท้ายแล้ว
อืม
อ่าฮะ
ก่อนจะย้ายไปมิน
อ่า
แล้วก็ ใครที่มันมีชุดนั้นมีชุดทั้งเผาโรงเรียนทั้งอะไรแบบหลายอย่างอ่ะ
ปาระเบิด
เขา
ปา
เขา
ด้วย
ระเบิดลงมา
ไล่ออกหมดเลยเหรอคือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในกลุ่ม
ก็ ใช่
โอ้โหเขาไม่เอาไว้เหมือนกันนะ
ก็ออกมา
แล้วตอนนี้ ผมจะไปต่อไปขอเรียนต่อ ที่มีนบุรี
อ่า
เขาบอกเขาไม่รับเด็กเกเรแล้ว
อ๋อก็คือจะไปเข้าเทคนิคมีน
แบบเหมือนจะคัดออกอะไรประมาณ ไม่ใช่ที่
ไม่ใช่ทยามิน
ยามิน
อ๋อยามีนก็คือจะไปต่อเขาไม่เอาเลย
ใช่จะไปเรียนต่อที่
โอ้ยงี้โดนไล่ออกน่าจะหลายสิบนะเยอะไหม
โอ้เยอะ
เป็นร้อย
เยอะไหม ไล่ออกเป็นร้อยเลยเหรอ
โดนเป็นร้อย
โอ้เหมือนเขาล้างไส้ใหม่เลยนะ
ผมมาอยู่ ที่อินเนี่ยชุดรอบบ่ายนี่50-60ได้แล้ว
น่า
ชุดนั้นอะมาปีหนึ่งปีสองมาเยอะ
ตอนนั้นน่าจะปีที่โดนไล่ออกนะปี34 ป่ะ
ชุดพวกไอ้ลิงไอ้บี ที่จำได้ไอ้มดไอ้ฝ้ายไอ้นะ โอ้เยอะเยอะมากเยอะมากเยอะมากชุดนั้นไป
โอ้เยอะนะเยอะนะ
เยอะโทน
เรียนไทยะ โอนไปเรียนปีสาม
อ่าอ่าอ่าโหนั้นตอนนั้นประมาณปีพศอะไรได้ที่ประท้วงอ่ะ 333มั้ย
35
35
35
35
มันประท้วงทุกปีอะไร
ประท้วงจาก
อ๋อ
34ไล่มาเลยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ก็คือจะเอาไฟให้ใส่ยีนให้ได้เลยแต่ก็ไม่สำเร็จสักปี
ใช่
ไม่สำเร็จเขาไม่ยอมแล้ว
จนสุดท้ายอะออกวันที่ออกตอนนั้นในหัวมีคิดไว้ว่าเอ้ยมีโรงเรียนอะไรบ้างที่เราจะไปต่อจากพยะ
เอาง่ายๆแม่จะให้เรียนเซนต์จอห์น
แม่เรียนเซนต์จอห์น
แต่เซนต์จอห์นเขาไม่รับแล้ว
เซนต์จอห์นไม่เอาอยู่แล้วเซนต์จอห์นเขาไม่เอาอยู่แล้ว
เขามาจากชยา2 ปีที่แล้ว
ทีม
อินเพราะว่าพี่ชายไปเรียน
ไอ้โทน
อ๋อพี่ชายเรียนอินก่อน
เรียนนู่นแล้ว
อ๋อ
แล้วพี่ชายบอกให้มึงไปลงกูเพราะมึงเรียนเครื่องยนต์บอกไม่เอา
อ่า
ใจ
ก็เลยชวนหน่อง
ไม่ได้ชวน
ไม่ชวนไม่
ไม่
ได้บอกไม่รู้กันเลย
ก็แตกกันออกมาแล้วตอนนั้นออกกันมาทั้งคู่แล้วคือไม่
เลิกติดต่อเลย
ไม่ได้ต่ออะไรเลย
ได้ติดต่อกันแล้วก็คือห่างกันออกมาแล้ว
อ่า แล้วหน่องไปได้ไงไปอินได้ไง
ไปโดยที่ไม่ได้นัดเจอกันนะไปเจอทีมนั่งอยู่ที่โต๊ะเลย
อืม
อ่า
ไม่ใช่คืองี้ตอนนั้นมันเปิดเรียนแล้วประมาณวัน
เปิดได้ไม่กี่วันนะ
สองวันใช่ป่ะอันนี้ของผมกันนะ
อ่า
ผมก็ ตอนแรกอะแม่บอกว่าอ่ะมึงจะเรียนไหน ไอ้เราก็คิดในใจแล้วไม่กล้าบอกใช่ไหม แต่แม่พูดเลยบอกงั้นไปเรียนไอ้โทนละกัน
อืม
<laughs> เราก็บอกไปเลยพรุ่งนี้ไปเลยแม่
อ่า
ไปก็พาไปก็นั่งรถกันไปจากบ้านอยู่ รังสิต
อ่า
อยู่ห้องหนึ่ง
ก็นั่งรถไป
แล้วอยู่ห้องหนึ่งเนี่ย
อยู่ที่หนึ่ง ก็นั่งรถไปก็เปิดประตูเข้าไปเขาก็นักเรียนแม่งเรียนกันเต็มเลย
อ่า
เหี้ยโรงเรียนเหรอวะเนี่ย
นั่นคือวันแรกที่เข้าอิน
เออ
ไปสมัครนี่คือมีเรียนอยู่เลย
เรียนแล้วเปิดแล้วไง
เรียนแล้วเริ่มเรียนแล้วเปิดแล้วเปิดได้วันสองวันเนี่ยนะ
อ๋อเปิดไปแล้วด้วย เอาเป็นไง
แล้วไปเจอ
ทีมเข้าไปแล้วเป็นไงเห็นนักเรียน
เดินเข้าไปเนี่ยคนแก่สายตามองนะโรงอาหารนั่งใส่เสื้อขาวอยู่
อ่า อ่า
เฮ้ยภารโรงทำไมเขามองงั้นวะ
อ่าอ่า
ในใจนะ
ทรงนี่พะโลงเลยอ่าอ่าโอเค
<laughs> เราคิดเราไม่ได้นี่ไง
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
แล้วขึ้นไป แล้วบอกผมมาสมัครเรียนครับเจอพี่ไก่
อ่า อ๋ออ่า
และไอ้นี่เขาพังงะมาพอดีกำลังก้มเขียนนี่อยู่
ไอทีมนั่งเขียนอยู่นั่งเขียนไปสมัครอยู่ที่โต๊ะนี่ก็พาแม่ไปแม่ทีมก็ยืนอยู่ข้างๆทีม
อ่า อ่า
ก็เดินไปมองเอ้าเฮ้ยมึงมาไงวะเนี่ย
ไอ้
วัน
แล้ว
คน
เดียวกัน
ก็เจอ
นะ
เนี่ย
กัน
วันเดียวกันเนี่ย
บุพเพสันนิวาสนะ ต้องมีอะไรกันบ้างวะเนี่ยเออ
แล้วพี่ไก่เขาก็บอกว่านี่ไม่รับแล้ว
เออ
อืม
จะไม่ให้เรียนแล้วไม่เราแล้ว
แล้วตอนนี้ แม่เขาก็ถามว่าพี่ไก่ว่าอดิศรศรีธรรมเนี่ยเป็นไงมั่ง
อ่า
เขาบอกว่าเป็นอะไรกับไอ้โทนเขาจำชื่อได้หมดเลยนะพี่ไก่
อ่า อ่า
พี่ไก่ก็แม่นอยู่แล้ว
เราก็บอกเป็นน้องชายแท้ๆ
อ่า
เขาก็ยื่นใบสมัครให้เลย เขาบอกไปถามป๋าก่อน นั่งอยู่ข้างล่างโรงอาหาร
อ่าอ่า
เราก็เดินลงไปแล้วไหนคนไหนป๋าวะถามเด็กนักเรียนบอกป๋าคนไหนบอกคนนี้
พอลงคนนั้น <laughs> ขอโทษครับป๋า
แต่นี้ไหว้สวยเลย
อ่า
เลยว่าป๋าครับ
อ่า
สมัครเรียนครับเขาก็เซ็นใบแล้วก็เดินขึ้นไปให้พี่ไก่
อ่า อ๋อ
นั่นแหละ
นี่ทำไมพี่ไก่เขาไม่รับวะแปลกตอนนั้นนะ
เพราะว่าเขาจะคัดดูตรงด้วยละมั้ง
อ๋อเขาคงดูเลยพวกนี้ประท้วงมาจากนู่นกลัวเดี๋ยวจะมา
รอบบ่ายมันเต็มไม่ใช่เหรอตอนนั้นรอบบ่ายมันเต็มแล้วเขาถึงให้เรามาลงรอบเช้าเขาให้มาลงรอบเช้ารอบบ่ายมันเต็มมาก็ได้มาเรียนห้องเดียวกันอีกเลขที่ต่อกันอีก
ไม่จำไม่ได้ อืม
อ่า
เออ
อืม
วันแรกได้ช็อปเลยป่ะ
ช็อปเนี่ยผมจะไม่ซื้อ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณไม่ซื้อช็อป
เออ
น้องได้ช็อปเลยป่ะวันนั้น
ยังไม่ได้
อ่า
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
เขาไม่
ยังไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่ให้เดี๋ยวพักเรื่องไม่ซื้อช็อปไว้ก่อนนะเดี๋ยวตอนนี้ต่อปุ๊บพอเข้ามาวันแรกๆเลยที่แบบเจอรุ่นพี่แล้วกันเป็นไง feel
ไม่ลา
รุ่น พี่นะก็คือตอนนั้นเรามาจากไทยะก็คือเด็กไทยะมันเยอะ มันเป็นเพื่อนจากที่ไทยะมาด้วยกัน
อ๋อ
มันก็เลยไม่ค่อยเป็นรุ่นพี่ไงมันก็เลยเป็นเพื่อนกันด้วยกันมาด้วยกัน
ใช่ค่ะรุ่นกันเป็นเพื่อนกัน
แต่บางคน
ไง
ก็คุยกันเจอกันเนี่ยเขาก็จะเข้ามาถามว่าเออมาจากไหนวะ
อ่า อ่า
เราก็เรียกบอกว่ามาจากชัยยะครับพี่เออเขาบอก
อ่า
คำแรกที่บอกเขาบอกว่าที่นี่ไม่มีพี่ไม่มีน้องมีแต่เพื่อนมีแต่เลขที่
อ่า อ๋อโดนเลย
ก็เหมือนที่หลายๆคนเขาเล่าให้ฟังแหละ
อ่า
ว่าระบบนี้ที่อิน
อ่า ระบบเพื่อนที่จะเป็นระบบเพื่อน
นะครับ ประมาณนี้
อ่าฮะ
บรรยากาศนะคะคลาสสิก
บรรยากาศก็
คลาสสิกเลยนะโรงเรียน
ลมเย็นดี ชอบหนีขึ้นไปนอนชั้น3ลมแม่น้ำอะเนาะ
พัดลมเพดานไม่มี
เออ
แต่ลมเย็น
ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่มีพัดลมเพดานนะ
ใช่แล้วแต่ว่าเป็นไม้ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็น
ใช่
เป็น
ไม้
ไม้
ไม้อาคาร
เป็นไม้
ไม้
ไม้3ชั้น
ติดแม่น้ำอย่างเงี้ย
ใช่
ลมก็รอแต่ลม
สวย
วันไหนลมแม่น้ำไม่มีก็ เอาอ้าวนิดนิด
อืม
อืม
แล้วเพื่อนในห้องเข้าไปแล้วเป็นไงแต่ละคนมองหน้าปั๊บดีนี่คือเฮีย
จะมี
เอาได้อยู่เอาได้อยู่ <laughs> เอาได้
แน่ๆเลยแต่ละคนเนี่ย <laughs>
เพราะว่า
อยู่
มีใครที่มาจากไทยะกับเราเลยนะ
<coughs>
มีไหมในห้องมีใครอีกไหม
มันจะมีห้องสองที่มา
เออมันมีจากห้องสองมา
ก็คือชุดที่โดนไล่ประท้วงออกประท้วงออกจาก
ไม่ใช่
งานประท้วงไม่ใช่
จะมาเรียนใหม่เลยอะไรเงี้ยมาเรียนพร้อมกันอะไร
อ๋อ
ส่วนใหญ่ที่รู้จักกันมามันจะไปลงรอบบ่ายกันหมดเพราะว่า
ประมาณเนี้ย
อ่า
อืม
มันโอนเกรดมากัน
อ่าอ๋
ใช่
ส่วนใหญ่มันจะอยู่รอบบ่ายกันเยอะ
อ ในห้องเนี่ยช่วงวันแรกที่เข้าเนี่ยนับจำนวนด้วยสายตาประมาณกี่คน
โอ้ห้องหนึ่ง30มั้ง
สามสิบ
30นะ
30กว่า
สามสิบสามสิบสามสิบหน่อยๆนะ
อืม
ตอนที่เรียนนี่มีกี่ห้อง
มีสองห้อง
สองห้องนะ
ที่หนึ่งที่สอง
เป็นไงพอหลังที่โอเคแล้วเราได้เป็นอินเต็มตัวแล้วทีนี้เรามาเข้าเรื่องของการจับแก๊งนะ
กับแก๊ง ต้องบอกก่อนว่าแรกๆยังไม่กลับ
เรายังไม่ได้กลับ ยังไม่ได้กลับแก๊งกลับกันสองคน
ยังเป็นคู่หูเหมือนเดิม
ก็เป็นคู่หูเหมือนเดิม
อืม
คู่หูอืม
คือยังไม่ได้กลับแก๊งกันตอนหลังมาเขาบอกว่าให้ไปรอที่สนามหลวง
แม็กแม็ก
แม็กกับตะรุ่นแปด
เออตาหน้า
อ่าอ่าอ่า
ตะ
แมว
อ่า
รุ่นแปดตะหน้าแมว
ตะหน้าแมวเนี่ยคือคนถ้าเกิดในรูปที่เป็นตำนานเลยคือคนที่จับมือกับน้ำมดชื่น
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่
นั่นนะครับคือตะหน้าแมวที่หน่องพูดถึงอยู่อ่ะต่อเลย
ตาหน้าแมวเนี่ยอยู่ลำลูกกาเหมือนกันตาหน้าแมวอยู่เย็นฉ่ำ
อ่า อืม
แล้วจะมาลงลำลูกกาเหมือนกันตอนนั้น
อ่าฮะ
นั้นทีมยังอยู่รังสิตอยู่ใช่ไหมอยู่คลองหนึ่ง
อยู่ เพราะว่าขึ้นรถกับวันแรกกับเขาเนี่ยเขาจะโหนอยู่คนเดียว
ตัดหน้าแมวเนี่ยนะ
ใช่
ใช่
ศิลปินเดี่ยวเลย
ใช่
อ่า
เราก็คิดในใจเหี้ยโคตรแก่เลยวะ
เราก็ปีหนึ่งนะเข้าไปใหม่
แล้วเขา ก็บอกว่าบอกให้เดี๋ยวกูจะคุมพวกมึงเอง
อ่า
เออมาเรียน 2-3 วันแล้วก็หาย
เหรอ
<laughs>
คุมยังไงอะบอกว่าคุมยังไงน้าไปก่อนเลย
เออ แล้วกลับบ้านเนี่ยเขาจะชี้หมดเลยว่าเฮ้ยตรงนี้ป้ายสากลเยอะนะ
อ่า
เออชื่นเยอะนะอะไรประมาณเนี้ย
ตาเขาจะเป็นคนแนะนำ
อ่า
เขาจะดูระวังอะไรเงี้ยพอถึงหน้าเซ็นทรัลเขาก็ไป
อ่า
เดินลงไปเดินโชว์ตัวนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่ามีตำรวจ
อ่า
น่าจะถ้ามันทำอะไรได้ไม่ได้มากอย่างที่เราเคยเห็นกันอยู่แหละ
อ่าเป็นท่านตำรวจจะเยอะใช่
ก็โดนจี้จี้ให้ขึ้นมาค้นรถ
ที่จับ โดน
อ่า
อะไรประมาณนี้
ก็คือจับกันสามคนมีตาหน้าแมวนำ
ไม่ไม่ไม่ตอน
มีทางแก๊งเลย
ทั้งแก๊งเลยตอนแรกอะคือกลับกันแค่สองคนตอนหลังมาคือก็ตะมาบอกแล้วว่าให้ไปรอ
ทั้งแก๊งเลยใช่ไหม อ่าอ่า
อืม
อ๋อแล้วก็คือเหมือนบอกจุดปะทะ
กันที่นี่แล้วก็เออ
เหมือน
อ่า
อืม
train ไว้นิดนึงให้มึงรู้จักระวังตัว
อ่า
ใช่
อ่าประมาณนั้น
เพราะว่าปีเจอปีสามก็มีเงาะรุ่นเก้ามาเฟียนะ
อ่า
เงาะเตแบงค์ใบ
โอ้โห อ่าอ่าโอ้โห
หนึ่งต้อง
เออหนึ่งตองเนี้ย
นี่แต่ละตัวเออชื่อมาสุดตีนทุกตัวนะ
เออปั๊บเงี้ยเออประมาณเนี้ยเออเขาก็เหมือนอาจารย์นะคอยแบบ
อ่า อ่า
พูดคอยสอนเงี้ย
จำเหตุการณ์วันแรกได้ไหมวันแรกที่มีการปะทะแล้วเราเป็นเฟรชชี่ใหม่ๆจำได้ไหม
วันแรกอะ
ผมต้องให้ทีมเล่าให้จำไม่ได้
วันแรกแรกๆเลยเนี่ยเขาจะให้ลงเสาวรี
อ่า
เราก็จะมีคนเดินมาบอกว่ามีมารับหญิง
อ่า
คนหนึ่งที่หน้าดุสิต
อ่า
ใช่ไหม แล้วก็เดินชักแถวกันไป ยังไม่ไปถึงไหนเลยไอ้เค เสนา
อ่า
หวดซะแล้วอ่ะ เออแล้วจะมีไอ้หม้อเกมอะไรเกมกันด้วยอ่ะนั่นน่ะ
นี่คือครั้งแรกเลย
เออครั้งแรกเลย แล้วไอ้คน
แล้วผีกระโดด
คนที่โดนฟันอ่ะเลือดเต็ม
อ่า อ่า นั่นคือครั้งแรกที่เราได้เห็นว่า
<laughs> อ่า
เฮ้ย แม่งตีกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่โอ้โหเฮียมันเล่นอย่างนี้เลย
ฟิ ลเห็นแล้วรู้สึกยังไงกับตอนที่อยู่ไทยะไหม
ก็ตื่นเต้นนิดนึง
อ่า
มันต่างกันเยอะ
ทำมันก็ทำใจมาในระดับหนึ่งแล้ว
ความรุนแรงมันต่างกันนะอ่า
เพราะตอนอยู่ชัยยะก็ผมอะชอบโดดออกมานั่งฝั่งตรงข้ามก่อน
อ่า
ใช่ไหมมีอยู่วัน14 กุมภาจำได้เลย
อ่าฮะ
อืมนั่งนั่งกับเพื่อนสองคน แล้วมี39ผ่านมานะ
อ่า
โอ้โหบูเต็มคันเลยนะเขานั่งทับสายมานะ
นั่งทับสายเลยนะอ่า
เออ จะมีประธานโล้นกับประธานเผือกเนี่ยแหละ
อ๋อ
เออ
พี่โรสเราที่เปิดร้านกาแฟน่ะนะอ๋อนั่นก็คือเจอกันแล้วเห็นกันแล้วอ่า
เออนั่นน่ะ ใช่ ก็เพิ่งรู้จักเขาแล้วตอนนี้เผือกกับโล้นเนี่ยเขาถือระเบิดอยู่
อ่า อ่า
เขาบอกไชยะแดกระเบิดหน่อยไหม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
<laughs> ผมก็นั่งเกงเลย
อ่าอ่า
บอกเฮ้ยอะไรวะแล้วทีนี้มีบูอยู่คนหนึ่งเด็กพยะเก่าเขาเดินลงมาทักเพื่อนผม
อ่า
อีกคนหนึ่ง
อ่าอ่า
แล้วเขาบอกทางบูว่าอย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 ่าเพื่อนกัน
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยอืมแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขึ้นรถ
อื
ไม่มีอะไร
ม อันนี้นี่คือบรรยากาศของปีหนึ่ง
ก็ตื่นเต้นดิ อืม
ปีหนึ่งก็คือยังไม่มีอะไรมากเราก็กลับแก๊งตลอดในแก๊งเนี่ยจุดปะทะในยุคนั้นเนี่ยอ่ะโอเคไล่มาตั้งแต่เริ่มจากเสาวรีก่อนเสาวรีมีอะไรไหมส่วนมากจะเจอปะทะกันส่วนมาก
ใช่
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อย
ไม่มีนะ
เท่าไหร่นะไม่มี
มีก็มีปะปาย
อ่า
มีหน่อย
หอมปากหอมคอกับ ซอยรางน้ำอะไรประมาณเนี้ยแต่ก็ไม่ได้อะไรมาก
อ่าฮะ อ่าพอเสาวรีปั๊บไปต่อไปจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ไหนอีก
เซ็นทรัล
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลและเป็นไงก็มีหยอกหยอกกัน
เซ็นทรัลก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะเพราะว่าเราลงไปนี่
อ่าฮะ
นานๆครั้ง
แล้ว นานๆจะมีมาสวนสักทีเอา
อ่าฮะเพราะว่ามัน
โดนไข่เน่าอยู่ที
ไม่มีใครเอา
และไข่เน่าอะเหรออ่าฮะ
เออเออ เราเช้าเราค่ำเขาจะนั่งแล้วก็แหย่
ไม่
อ่า
ตอนนั้นไม่มีตำรวจ
ค่อย อยากลงที่เซ็นทรัล
แล้วก็ปา
อ่าฮะ
ไข่เน่ามาอะไรเงี้ยเหม็นชิบหายเลย
อ่า
<chuckles>
แล้วก็ปะทะฝีปากกันหน่อย
เออเท่านั้นแหละเพราะ
เออประมาณนั้น
หอมปากหอมคอ
ไม่ก็เราไม่ค่อยอยากลงถ้าเราลงตรงนั้นเราจะเกมอยู่เป็นประจำไง
มันช่วงเช้าอ่ะนะ
อืมช่วง4 โมง
อ่า
4-5 โมง
5 โมง
ตอนนั้น
ประมาณเนี้ย
ถ้าเป็นรอบบ่ายมานั่นอีกเรื่องละ
มันจะมืดแล้วไงตอนนั้น
รอบบ่ายมืดตำรวจเขาจะไม่ค่อยนั่นละอ่า
ใช่
เสร็จปุ๊บจากเซ็นทรัลไปไหนต่อ
เกษตร
ดากอน
ตอนไม่เคยเจอ
แต่ก็ไม่มีนะมีหน้ามอ
เจอไหม
ในนี้หน้ามอเกษตร
เกษตร
หน้ามอเลยอ่า
หน้ามอเกษตรอ่า
ก็คือมีอยู่แมตช์หนึ่งวันนั้นน่ะปีนั้นน่ะที่ไมเคิลแจ็คสัน
มาที่ไทยเลย
มาเออมาเล่นที่ไทยแล้วตอนเนี้ยรถติดโคตรติดเลย
อ่า
วันศุกร์ด้วยแล้วเนี้ยมีตองตองอยู่ตัวหนึ่ง ใช่ป่ะแล้วหนึ่งตองเขาจะพก
อ่า
เออแล้วก็กลับกันต้อง เตหนองทีม ประมาณเนี้ยนั่ง59เลยแล้ว พอขึ้นรถเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> กระเป๋าตังค์ผู้หญิงเขาจะทักว่าเนี่ยไม่ค่อยอยากรับเลย รับทีไรอะตีกันทุกทีเลยไอ้ใจเราก็อื้อหืออีห่ามึงจะพูดทำห่าอะไรวะ
อ่า อ่า
สายอะไร
<laughs> นะ 59
ตัดทิ้งเลยนะอย่า
59
เพราะตอนนั้นอะ39มันจะไม่มีวิ่งสนามหลวงแล้วไง
อ่า
แล้วในรถติดโอ้โหติดเป็นกว่าจะถึงเสาวรีก็ ทุ่มกับ2 ทุ่มแล้วอะ
อืม
<coughs> พอหลุดจากตรงนั้นมาถึงหน้ามอเกษตร โอ้โห หูดับเลย
เป็นไง
ร้องยิงเลยโดนร้องยิง
พอรถจอดปั๊บ
เออไม่ใช่ตอนนั้นน่ะรถมันติดกับก่อนจะถึงไฟแดงเกษตรอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็บอกแล้วบอกพี่ ห้ามจอดไฟหน้า
ให้ออกขวาไปเลย
อ่า
เออให้ออกขวาไปเลย
ให้ออกขวาไปเลย
อี คนขับก็ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ฟังหาอะไรเลย
ไม่สนใจก็คือกูก็ขับตาม
คนขับอยากได้ตังค์
เออ
ขึ้นซ้ายไปเรื่อยๆอ่า
เออ พอจอดนั่นแหละโอ้โห อย่างต่ำมี3-4ตัวมั้ง
ขึ้น
จำนั้นนะเออหมอบ
อาวุธยุทโธปกรณ์หายห่วงเลย
ประมาณ10 วินี่ก็นานแล้วนะ
ซัดขึ้นมาเลยนะ
เออ
โอ้โหเป็นไง
แล้วหนึ่งตองก็พาด ผ้า
หน้าต่าง
จากหน้าต่างยิง
หน้าต่างยิง
หน้าต่างยิง
สวนไป
เออไอเรากำมีดอย่างเดียวใช่ไหม
อ่า
มีดมันลงไม่ได้อยู่แล้วไงใช่ไหมมันโดนปืนมันลงไม่ได้อยู่แล้ว
โอ้ เออ หันไปมอง <coughs> หมอบเนี่ยไปดูหันไปมองหน้ารถเนี่ย คนหมอบกันหมดเลย
อืม
คนขับยังหมอบทหารยังหมอบ
อ่า
<laughs> ใส่ชุดลายพรางอ่ะ
นานไหมในความรู้สึกคือนานไหม
เออ ประมาณ10 วิ
เสียงปืนก็นานนะ 10วิ
เรา เหลืออยู่เม็ด
นาน
นะไม่
นึงอ่ะ
นะนานนานนาน
เสียงปืนเนี่ย
เราเหลืออยู่เม็ดนึงเขายังไม่หมดเลย
สูสีกับเชงเม้งเลยนะแต่เชงเม้งนี่น่าจะประทัดครึ่งกล่อง500นัดอะไรอย่างเงี้ย10
เออ
วิอ่ะเออ
แล้วรู้สึกว่าหนึ่งต้องจะโดนฟันมั้งเอาแขนพาดแล้วเขากระโดดฟัน
อ๋อ
ดีไม่เป็นไรมาก เออ
คือเอาแขนพาดเพื่อประทับยิงที่
ยิง
อายิงเงี้ย
เบาะ
ยิง
แล้วชึ่งเขาฟันเลย
เออ
โอ้ดีแขนไม่ขาดนะ
แต่หนึ่งเขาสุดยอดเลยเขายิงทีละนัดเขาไม่ได้ยิงแบบ
ไม่ยิงรัว
เออ
อ๋อคือกระสุนจำกัด
ค่อยๆปล่อยทีละนัดทีละนัด
เออ แล้วพอเราตะโกนไปเนี่ยบอกออกรถออกรถออกรถถึงจะได้ออก
เออ อ่า
อืม
นั่นแหละ
อื
เหมือนหยุดให้ยิงกันเลยนะ
ม
ใช่
รถเมล์เหมือนรู้เลยนะ
เออ
เกือบ10 วิมันก็นานนะ
คนขับน่าจะโดดหมอบเหมือนกันมั้งดูทรงแล้วเนี่ย
บ่อย
อืมโดด
เออโอ้โห
โดดโดดหมอบกันหมด
เป็นไงใจตอนนั้นเป็นไง
โอ้โฮกลิ่นควันปืนแม่ง
สุดยอดเลยนะ
ฉุนจมูกเลยอะเออ
เจองี้เหวอเหมือนกันนะ
แล้วลุกเชื่อเปล่าลุกขึ้นไปดูเบาะที่หนึ่งต้องนั่งอะ
อ่า
แม่งเป็นรูลูกกระสุนเลย
ล่ะ
เออ
โอ้โห
ยังงงเลยเฮ้ย มันโอ้โฮจ่อยิงอย่างงี้เลยนะ
อ่า
ฟุตบาทกับหน้าต่าง ดวลกันน่ะ
มีใครได้รับบาดเจ็บไหมวันนั้น
ไม่มี
ไม่มี
ไม่โดนนะ
ลงมาให้ช้า
นี่คือช็อตที่โดนล้อมยิงเลยนะ
4-5 ทุ่มแล้วค่อยออกมา <laughs> เออ
โอ้โห
นั่นน่ะ ห้อยช้าเขาบอกทีมมาดูอะไรนี่ข้างบ้าน
อ่า
เขาอาบน้ำอยู่แต่เราอะมองไม่เห็นหรอก
เขาคงเห็นว่าเครียดอ่ะก็คือ
ตาไม่ค่อยดี
relax หน่อยดีกว่า
รีแลกด้วย
อันนี้ก็คือผ่านกันไป เสร็จปุ๊บก็คือพอป้ายนั้นเสร็จปุ๊บมีอีกไหม
มีถ้ากลับผิดเวลาอย่างเงี้ย
ผิดเวลานี่คือประมาณกี่โมง
สองทุ่มก็เวลาเขา
เวลาเขาออกมาแล้ว
อ่า คือถ้าเรากลับช้าโอเออยู่เสาลี
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อันนั้นคือคุณต้องเตรียมตัวให้ดีแล้วใช่ไหม
อืม แต่บางทีพวกเงาะพวกแบงค์สีมะพร้าวเงี้ย
อ่าอ่า
เฮ้ยวันนี้ไอ้นี่วันนี้นะเตรียมด้วย
หมายถึงว่าแก๊งเสาลีไปด้วย
อา
อืม
ก็คือเหมือนไปส่งอ่ะ
ใช่
โอ้โหแล้วไปแต่ละตัวนะสีเท้าอย่างนี้นะ
พอหลังๆ พอหลังๆเนี่ยแรกๆอะจะเยอะ
อ่า
สายยาวไปลงรังสิตก็มีต้นก๊วยพวก
อ่า
จงพวก
ต้นวัดเทียน
ต้นมะเทียน
นี่คือตอนนี้ปีสองแล้วใช่ไหม
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอยู่นะ
ใช่
อืมหลังๆเขา
อ่า
พวกต้นปีสามไงต้นวัดเทียนปี
หาย
อ่า
สามไง
หลังๆหายก็เหลือแค่2คนไปลงรังสิตด้วยอ๋อแต่ก่อน
ตอนนั้น ผมย้ายไปอยู่โรงก๋วยเตี๋ยวคลองสองทีมอ่ยู่คลองหนึ่ง
ใช อันนี้ย้ายบ้าน
ไม่ได้ย้ายบ้านคือ
อืม
ไปอยู่กับอาเจ้ที่โรงก๋วยเตี๋ยวไปช่วยเขาขายของไม่อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
อืม
ทีมอยู่คลองหนึ่งเช้าก็จะมาพร้อมกัน
อ่า
ผมก็จะออกจากคลองสองมาแล้วก็หาทีมที่คลองหนึ่งแล้วก็มาขึ้นรถรังสิต
อ่า อ่า
ด้วยกัน
อืม
คราวนี้พอขึ้นปีสองแล้วเป็นรุ่นพี่แล้วมีรุ่นน้องเข้ามาแล้ว
มันจะมี
ความรู้สึกความต่างเปลี่ยนไปไหม
VIP ก่อนนะ
VIP ก่อน
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
กลางเทอมเจ้ย
ปีหนึ่ง
12ก่อนไม่ใช่
เออ
VIP 12
12เข้ามากลางเทอม
ไม่
รุ่นยม
ไม่กลางนะ12มันมาเต็มรุ่นไม่ใช่เหรอ
เอ้ย VIP กลางเทอม
12 ก่อนเออ
ก็คือขึ้นปี2
ใช่ใช่
ทีมหนองรุ่น11พอรุ่น12ก็พวกยมมาถูกไหม
อืม
เออ
นั่นคือรุ่น 12แล้วพออีก
ใช่
12มาเป็น VIP ไม่ใช่เหรอ
ครึ่งเทอมผ่านไป
ไม่ใช่
VIP ถึงเข้ามา
วิ
VIP มากลางเทอม
ครึ่งเทอมครึ่งเทอม VIP มาครึ่งเทอม
12 เรียนครึ่งเทอมเองแล้ว VIP ก็เข้ามา
เออแล้ว VIP มาพวกไอ้หลงมาพวกนี้ไง
เออพวกไอ้ต้องพวกอะไร
พวกนิมิตมาเออพวกไอ้ต้องเออใช่
นี่คือปี 2ละมีสมาชิกเพิ่มก็คือปี1ใหม่
อืม
รู้จักยมไหมจำได้นะนี่จำได้อยู่นี่เคยไป
<chuckles>
คอนเสิร์ตด้วยกันเดี๋ยวมาว่ากัน พอขึ้นปี2ยังไงบ้าง
<chuckles> ปีสอง
บรรยากาศเรามีรุ่นน้องเราจะทำยังไงเราจะดูแลเขายังไงเพราะเราเคยดูแลมาก่อนถูกไหม
ใช่
ขอฟังหน่อยบรรยากาศบู๊อะไรด้วย
ก็คือ
เก็บช็อป
อ่า
หมายความว่าปี1เข้ามาใหม่
ใช่
ใช่
ใครที่ได้ช็อปเรายึดไว้หมด
อืม
ยึดเพราะอะไร
ก็ มันเป็นประเพณีที่ตอนนั้นยังไม่นึกนะว่า มันอาจจะเป็นความคิดที่ดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อ่า
เข้าใจพอเราโตมาแล้วเนี่ยใช่ไหมเราก็ยึดช็อปไปก่อนบอก พกของ ใครไม่พกไม่ให้ขึ้นแก๊งอะไรเงี้ยเพราะอะไรเพราะเราก็โดนมาสอนมาอย่างนั้นใช่ไหม
อ่า คือกลัวเขาพลาด
เออ
แล้วช็อปหลุด
แต่มันก็มีพวกไม่พกอยู่มาตอนหลังๆที่เราขึ้นมาแล้วเรามาเก็บเงินกันบนรถซื้อมีดซื้อ
อ่า อ่า รวมกันซื้อ
ซื้อมีดให้
ซื้อมีดให้แล้วก็เอามึงเอาไป
ใช่
โอ้โหตังก็ไม่ค่อยมีแดกกันอยู่แล้วนะ
คือ
<laughs> ไม่ใช่ตอนขอกินนะขอตังค์ซื้อข้าวซื้ออะไรไม่มีหรอก
ไม่มี
อ่า
พอติดคุกนี่เออประกันกูก่อน
มี
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ทีนี้เมื่อกี้ที่ค้างไว้เรื่องที่ทีมบอกทีมไม่ซื้อช็อปจำได้ไหมตอนต้นรายการถามว่าเป็นเพราะอะไรทำไมถึงไม่ซื้อลองอ่ะโอเคซื้อคือทุกคนจะซื้อจ่ายค่าเทอมก็ได้หมด
ซื้อ ซื้อซื้อซื้อ
ใช่
ทำไมคุณถึงไม่ซื้อ
เพราะกลัวหลุด
อ่า
เพราะว่านี่ บอกตามตรงว่าไม่ค่อยชอบใส่
อ่า
ครับ แล้วก็ตอนนี้ คือก็ไปตัดมาไปตัดมานั่นแหละช็อปอ่ะ
อ่าตัด
ไปตัดเองอะไรประมาณเนี้ยแล้วเจอป่ายึด
อ่า อ่า
เออเพราะมันไม่ใช่ของโรงเรียนใช่ไหมแล้วมีอยู่วันเนี่ยเรานั่งอยู่ตรงโรงลิเกพี่ไก่เขาก็ตะโกนมา
อ่า
ว่าทีมมีช็อปหรือยังเพราะเขาเห็นเราไม่มีช็อปใช่ไหม
อ่า อ่า
เราบอกไม่เอาพี่ไก่เดี๋ยวผมหาเอง
หาเอง
เออ
เอออันนี้น่าสนใจเดี๋ยวนะหาเองในความคิดคุณตอนนั้นคือ
คือแล้วจังหวะ ตอนนั้นน่ะ ของเราอะนะพูดกันตรงๆนะ
อ่า
หลุดไปสองตัว
ก็คือโดนเล่นนั่นแหละ
เออ
โดนเล่นไป
<coughs> แต่เราไม่บอกนะว่าใคร
ใครเลยเอาไว้ต้องพูดตรงนั้น
อืม แล้วตอนนี้ผมอะมีเพื่อนอยู่ชื่นที่เรียนทยาด้วยกันนะไปลงชื่นชื่อเจ
อ่า
39อยู่บ้านอยู่ใกล้
อ่า
โทรหาเจบอกเฮ้ยเจชุดมึงเล่นไหมวะมันบอกใช่เนี่ย ช็อปอยู่ที่บ้านกูเนี่ยสองตัว
อ่า
บอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเข้าไปคุยด้วย ก็เพื่อนกันนะมันก็ไม่มีอะไรก็ดี
อ่า
ก็เข้าไป มันก็ออกมาดูออกให้ดูอะไรเงี้ย สองตัวเลย บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูมาหาเดี๋ยวกูเอามาแลก
เอามาแลกคืน
อ๋อคือเราเอาของเขามาแลกของเรา
ใช่ ตอนนี้ก็คุยกันก็คุยกับไอ้อู๊ดไอ้หม้อหน่อย
ก็คือสรุปคุณก็ไปหาจนได้
ไปหามาจนได้
สองตัว
แล้วก็มาแลกกับเขา
เออก็เข้าไปแลก
อ่า
แล้วตอนเนี้ยจังหวะตัวเนี่ยของเราเนี่ยเด็กบูเขาแลกไปแล้ว
อ๋อเด็กบูมาแลกของเราไปแล้ว
เอาช็อปชื่น มาแลก
ก็เลยเหลือตัวเดียว
เออ
ก็เลยได้มาแลกคืนมา
แล้วเอาช็อปอินไป เออ
นั่นคือช็อปตัวที่คุณบอกคุณหาเอง
อืมก็
คุณก็มีช็อปเอง
ผมก็งงเหมือนกันเพราะว่าอยากได้ของเราคืนไง
อ่า อ่า
ก็คือให้ช็อปชื่นไปสองตัว
อ่า
แต่พอเพื่อนๆรู้เขาก็ว่าผมว่าไอ้นี่ทำไมมึงไม่ตัวต่อตัววะ
อ่า
ประมาณเนี้ย
อ่า
อืม
นั่นก็คือ
เราก็มานั่งคิดเออช่างมันเถอะ
ได้คืนก็ไม่เป็นไรเหมือนเพื่อนกันอ่ะ
อืม
อืม
เหมือนคุณกลับไปเจอเพื่อนอ่ะแล้วมันไม่ได้เป็นอริกันเอามึงเอาไปเลย
ใช่ใช่ อืม
กูของกูของจบเจ้ากันไปคุณน้องคุณมาของผมมาแค่นั้นเอง
เออเออ ใช่
นั่นคือที่มาของคำว่าไม่ซื้อช็อป
ใช่
โอเค นี่คือปีสองนะ
ใช่ปีหนึ่งปีหนึ่งเทอมสอง
ปีหนึ่งเทอมสอง
ตอนนั้นปีหนึ่งเทอมสองช่วงบรรยากาศปีสองมีเทอมมีปีหนึ่งเข้ามาใหม่ตอนที่บอกยึดช็อปเมื่อกี้ที่คุยกันค้างไว้เนี่ยเรา ใช้เหตุผลหรือดูยังไงว่าเฮ้ยมึงเอาไปมึงเอาไปคือคืนอ่ะคืนให้เขาอ่ะ
อืมอืมอืม
คุณใช้อะไรพินิจพิจารณาณตอนนั้นบรรยากาศตอนนั้น
ก็อาจจะออกงานด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย
ไปด้วยกันอะไรเงี้ย
อ่า ก็คือเหมือนกับว่าเออ
อืม
มึง มึงเรียนแน่แหละ
อ่ามีอะไรมึงลงหรือเปล่า
มึงสู้อ่ะ
เออใช่ประมาณ
เออ
มึงดูแลช็อปตัวเองได้ว่าง่ายๆอ่ะนั่นก็คือคืนมีไหมแบบยึดมาแล้วเจ้าตัวหายไปเลย
นั้น เออ
มีเรียนได้แป๊บเดียวแล้วก็ไปประมาณนี้
อันนี้คือตอนปีสองละปีสองมีเหตุการณ์อะไรไหมปะทะหนักๆมีไหม
ปีสองผมจะโดน
ปีสองนี่ก็โดน
โดนยิงโดนยิง
ปีสองนี่โดนอะไร
โดนยิงโดนยิง
โดนยิง
โดนยิงเข้าที่มือ
อ่ะนี้เดี๋ยวมาว่ากันอันนี้ปีสองโดนยิงเดี๋ยวติดไว้ก่อนนะฮะ
อืม
เราจะเดี๋ยวมาย้อนกันอันนี้ตอนปีสองเนี่ยโอเคแล้วมันก็มีเหตุการณ์โดนแล้วตอนโดนเนี่ยตอนนั้นต้องถามก่อนว่าตอนที่บอกว่าโดนเนี่ยคือตอนนั้นคืออยู่ปีสอง พลาดไปคนเดียวหรือว่าปะทะหรือยังไง
พลาดคนเดียว
พลาดนะงานพลาด
เพราะ
ตอนนั้นน้องอยู่ไหม
ไม่อยู่
อ้าว
ออกมาด้วยกันกูออกมาทีหลัง
ก็
ที่มึงโดนอ่ะไม่ใช่กูออกมาจากบ้านทีหลังมึงมึงมาโดนก่อนที่ยนต์บอกตอนเช้าที่บอกว่าไอ้ทีมโดนยิง
เออ เอา จำไม่ได้แล้ว
ไอ้ยนต์เป็นคนบอกกูไอ้ยนต์เออไอ้ยนต์ที่เรียนไอ้เนี่ย
เอาเหรอ
มันบอกว่ามึงโดนยิงกูข้ามไป แต่มึงไปโรงพยาบาลแล้ว
เออ
เออ
ก็คือตอนนั้นอะ
อืม
ออกมาไม่พร้อมกันคือต่างคนต่างออกมาแต่ทุกทีคือจะออกมาพร้อมกัน
อ่า อืม
แต่วันนั้นอ่ะต่างคนต่างออกมา
ปีสองนี่มีเหตุการณ์อะไรที่เรียกว่าหนัก
ก็
อาทีมก่อน
ของผมนี่จะโดนยิง